หนูใส่
โป
โปรให้พี่หน่อยแล้วเดี๋ยว ใช่ไหมหนูใส่เป็นราคาโปรให้พี่หน่อยให้ราคาโปรเลยลูกล็อตใหม่มาเท่าไหร่ล็อตใหม่เข้ามาเท่าไหร่ยังไม่ได้ดู
เฮ้ยใช่ โอ้โหยี่ตัวโคตรดำอ่ะ
ต้องดูในใบว่าของเข้าเท่าไหร่สวัสดีค่ะพี่ ใช่ก121ไหมคะงานฟีดเมื่อตะกี้นี้นะคะพี่เป็นงานรหัสก121ค่ะนะคะให้แอดมินติดต่อพี่หน่อยนะคะได้พี่อะตอมน้องหนูดู Facebook พี่อะตอมแท็กเข้าหาเซลล์ในไลฟ์สดในลูก <laughs> F ติดไปมันขึ้น 3,900 ใช่พี่หนูเพิ่งให้น้องแก้ราคาเมื่อกี้เลยพี่ปอนใช่ไหมพี่ปอนหนูแก้ราคาแล้วพี่ปอนลองเข้าไปดูในลิงก์อีกรอบนึงนะว่ามันขึ้นเป็นราคาใหม่ยังราคาใหม่ยัง
ท้ายกระสอบรหัสเมื่อกี้
ใช่เหรอท้ายกระสอบเมื่อกี้กระสอบฟีดรีวิวเมื่อกี้ทอมมี่จ้า คว้ามาเจออีกเหรอเจอทอมมี่นะงานฟีดเมื่อตะกี้นี้แม่อุ้ยแล้วสีเหลืองสวยมาก โคตรสวย อ่ะไปเก็บลูกเอายัดแบรนด์ให้ลูกค้าไปในเลยนะยัดไปในเลยลูก <laughs> ลูกค้า เลิศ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 ได้ 2,500 ค่ะใช่ค่ะพี่ได้ 2,500 นะเป็นราคาโปรเป็นราคาโปร นะคะคาร์ดิแกนไหมพรมกับสเวตเตอร์ไหมพรมไหมคะวันนี้มีเปิดตัวคาร์ดิแกนไปแล้วลูกค้านะคะเปิดคาร์ดิแกนไปแล้วสเวตเตอร์ไหมพรมเดี๋ยวอาจจะเป็นรอบบ่ายให้นะคะลูกค้าค่ะรอบเช้ามารัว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 ได้บางประมาณ10กว่างานพี่มาลูกค้าค่ะกางเกงโพลีตัวสวยนะ416ลูกค้าโกด416ค่ะกางเกงโพลีวินเทจนะคะราคาโคตรดีเลยอะ 2,900 แม่ ถ้ากระสอบรีวิวก็เปลี่ยนจากค่าขนส่งเป็นส่วนลดให้ค่ะพี่นะคะเปลี่ยนค่าขนส่งเป็นส่วนลดให้นะคะลูกค้าขามาโพลีวินเทจใครเคยเปิด411เปิด013ลูกค้า นะคะทรงแฟชั่นผ้าโพลีใส่ทำงานแบบนี้แม่อาจจะมีเอวกลางนะคะแล้วก็พวกทรงสแล็กผสมด้วยนะลูกค้านะอุ๊ยพี่ได้งาน90โลในราคา 2,900 กางเกงทำงานผ้าโพลีแบบนี้คุ้มทรงลุงเอวสูง พลอยว่าน่าเล่นมากเหลือกี่ลูก416
416เหลือลูกใหม่หนึ่งลูกรีวิวหนึ่ง
วายพี่จ๋าอันเนี้ยกางเกงรุ่นเนี้ยเหลือลูกรีวิวนะแล้วก็ลูกใหม่อีกแค่ลูกเดียว เหลือแค่นี้แล้วพี่ของมา9ลูกนะ ของมา9ลูก10ลูก รวมรีวิวอีกหนึ่งเป็น10ลูกนะลูกค้าเหลือลูกใหม่อีกแค่ลูกเดียวนะคะก121เป็นลูกใหม่ไม่ได้ส่งฟรีนะคะพี่ชุลีถ้าเป็นลูกใหม่พอจะไม่ได้รวมค่าส่งนะพี่แต่ถ้า F เป็นลูกรีวิวได้นะแม่นะจะได้ส่งฟรีนะคะลูกค้าโค้ดวูเปิดไหมก123เดี๋ยวพลอย list เป็นรอบบ่ายให้ได้ไหมก123 123 โค้ดวู W18 อุ้ยแต่ว่า W18 สวยสวยพี่ณัฐการหนูอ่านชื่อถูกไหม ที่ขอดูโค้ดวู W18 ถ้าพี่อยากได้โค้ดวูที่ตัวใหญ่ ตัวยาว เอาเลย เอาเลยโค้ด W18 สวยมากลูกค้า แต่ว่าไม่ได้ต่อโปร อย่างรอบโปรแล้วนะ ราคาจะอยู่ที่ 4,500 ค่ะพี่ ไซส์ใหญ่อกใหญ่มากลูกค้า แล้วก็ตัวยาวด้วยค่ะพี่ สวยสวยถ้าไปเอาได้ไปเอาเลยพลอยแนะนำพลอยแนะนำ จริง ๆ แล้วผ้าแม่งโคตรสะอาดอะล็อตนั้นที่เอามาจัดโปรนะ แต่ล็อตใหม่ยังไม่ได้เห็นแต่ว่าขอเลย W18 อะเป็นรหัสโค้ดที่น่าเล่น มากางเกงลูกค้า ถึงไหนแล้ว อีกสักนิดนึงแล้วกัน ขอโชว์ทรงให้ดูก่อนนะพี่ feel กางเกงโพลี ถ้าใครเคยเล่น 411 ใครเคยเล่น FJ 53 นะคะ เป็น feel เดียวกันลูกค้า เป็น feel เดียวกัน ทรงวินเทจเนาะ แก
ใช่ตรงลุง
ฉันว่าทรงลุงเยอะ เออ เป็นรุ่นวินเทจอะพี่ ทรงลุงเยอะ เอวสูงเยอะก57เหลืออีกไหมจ้ะลูก
ก 57
ก 57เหลืออีกไหมก121 ตอนนี้ฟีดหมดแล้วนะคะพี่ สเวตเตอร์ hood บุขนมาแค่ 10 ลูกค่ะนะคะก57เหลือ
57 เหลือหนึ่งค่ะ
1 ลูกค่ะพี่ยีนชายลูกเดียว 17,000 นะคะก121 หมดแล้วนะ ลูกค้างานฟีดหมดแล้ว บุขนมี 10 ลูก ว่างกี่ลูก 605 ลูก หนู search 605 พี่หน่อย ใช่
เหลือสี่
605 ตอนนี้เหลือ 4 ลูกค่ะพี่ โกดสเวตเตอร์ hood บุขนนะ ลูกค้าไหมพรมในลาว พี่กันจา หนูอ่านถูกชื่อถูกไหมเนี่ย <laughs> พี่จ๋าไหมพรมในลาวเป็นงานเสื้อคลุมไหมพรมค่ะพี่คาร์ดิแกนไหมพรม 900A ราคายกสอบแค่ 2,900 นะคะ ราคายกสอบ 2,900 นะคะ ลูกค้าขาชลบุรีส่งห้องเต้ไหมคะ ถ้าเป็นก้อนเต็มส่งห้องเต้ให้ค่ะพี่ แต่ถ้าเป็นรหัสเป็นก้อนรีวิวหนูจะส่ง BI ให้นะลูกค้า นะคะ กดที่รีวิวรหัสอะไร รหัสอะไรกางเกงนะ แม่กางเกงโพลี ลูกใหม่นะ รหัสลูกใหม่เผื่อใครไม่รอลูกรีวิวเอาก้อนใหม่เลยกอไก่ 48 ลูกค้า เอากางเกงรุ่นที่โชว์อยู่ลูกใหม่กอไก่ 48 ราคา 2,900 เองพี่นะคะ ใครเอาก้อนรีวิวรหัส CF
ต่อเต่า88
ต่อเต่า 88 ค่ะพี่ ใครเอาก้อนรีวิว 2,900 ส่งฟรีกอไก่ไอยต่อเต่า 88 ต่อเต่า 88 แต่ถ้าเอาก้อนใหม่กอไก่ 48 ลูกค้า เอาก้อนรีวิวต่อเต่า 88 นะคะ
ว้าว
ไหมพรม1,800หมดยังพี่ลำพรไหมพรมเสื้อคลุมใช่ไหมของเกาหลียังมีนะคะพี่พอแจ้งก่อนนะแม่ตัว1,800ติดตัวยาวเยอะ ลูกค้าได้ตัวสั้นอ๋อเนี่ยแล้วมันเป็นบุญบาปนะ หนูลูกค้าแจ้งมาว่าได้ตัวยาวเยอะก็เลยเอามาทำโปรแล้วเปิดไลฟ์ไอ้วันเปิดไลฟ์อ่ะอีตะวันก็เปิดได้ลูกถูก ถูกสวยลูกแบบไม่ติดตัวยาวอ่ะ ติดตัวยาวแค่ไม่กี่ตัวแม่ แล้วลูกค้าก็มาอ้าว <laughs> แล้วมันก็ได้ตัวยาวอีก
ครับผม
เออหนูก็แบบ มันเป็นแนวไหนวะ
สวยมาก
อยากเอามาเปิดอีกเรื่อยๆพี่ก็เดี๋ยวรอติดตามลูกรีวิวได้นะลูกค้าแต่มีนะพี่ลำพรเอาได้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  <laughs> อันนี้ราคาเท่าไหร่กางเกงรุ่น 2,900 ค่ะพี่กางเกงวินเทจนะ 2,900 ต่อเต่า 88 ลูกรีวิวไปแล้วตอนนี้ใครจะเอาก้อนใหม่กางเกงรุ่นนี้นะใครจะเอา
ว่างแค่หนึ่ง
ก็หมดแล้วค่ะหมด
ฮะ
หมด
แล้ว
ก้อนใหม่หมดแล้วโซเอาแล้วค่ะพี่กางเกงรุ่นนี้นะ
แล้ว จบเลย
จบเลยไปเอาได้อีกทีคือรุ่นกางเกง509เลย รุ่น509 509มันแนวไหน509มันจะเป็น 4,900 นะคะ คล้ายๆกันใครได้คะตัวนี้ไม่ดูดใครได้ลูกรีวิวลูก
คุณแม่น้องนิชาค่ะ
คุณแม่น้องนิชาค่ะ Facebook คุณแม่น้องนิชา F ได้ไปนะลูกค้า นะคะ
เอาปักหมุดออกแล้วทำไมมันไม่ออก
บอเป็นอย่างดอกคนนอกสายตาเดี๋ยวรีให้ใหม่ โอเค นะคะขอบคุณมากลูกค้ากางเกงสวย416สวยสวยมันจะเป็น feel แบบ
ใช่ทรงสวยมากสีก็สวย
กางเกงใส่ทำงานผู้หญิงน่ะลูกค้าสวยสวยค่ะสวยค่ะไปต่องานตัดถัดไปนะลูกค้าเสื้อยืดเสื้อยืด เสื้อเฟอร์ก็มีลูกค้าเสื้อยืดหญิงมาก่อนลูก207เอา207ก่อน สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะอยากดูอะไรบอกนะแม่รอบเช้าถ้าไม่มีเดี๋ยวพลอยมาต่อรอบบ่ายให้นะคะงานเด็กมีไหมงานเด็กพี่